ดูนะครับข้าวเด็กๆวันนี้ พรานบ้านก็หุงเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมเยอะเลยครับเต็มหม้อดู อันนี้เครื่องในนะครับ เป็นเครื่องในไก่เราก็ต้มเลย ใส่หม้อใหญ่ๆเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวก็มาให้อาหารเด็กๆอีกเช่นเคยนะ เด็กๆของเรา ได้กินอิ่มทุกตัวนะครับดูมารอเต็มแล้ว ได้กินแน่นอนนะครับวันนี้ดู เด็กๆมารอนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมพรานบ้านๆนะครับพรานบ้านก็เพิ่งกลับมาจากป่านะครับข้าวก็หุงไว้ตั้งแต่เช้าๆนะครับแล้วก็เครื่องในก็เพิ่งมาต้มช่วง บ่ายๆนะครับดู ครึ่งหม้อเลยนะครับเราต้มเยอะ นะเราก็ได้เครื่องในมานะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่สนับสนุนน้องๆนะครับที่สนับสนุนพวกเราในการมาดูแลน้องๆนะครับเพราะน้องๆที่เราดูแลอยู่ก็เยอะนะครับตอนนี้ก็เยอะมากๆนะครับก็ประมาณสามสิบกว่าตัวนะครับสามสิบกว่าตัวพรานบ้านๆก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับนะครับโครงการทำหมันของพรานบ้านๆนะครับที่พรานบ้านลงคลิปไปนะครับรอบที่แล้วนะก็ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะครับสนับที่สนับสนุนงบประมาณในการมาทำหมันให้น้องๆนะครับพรานบ้านๆก็โทรนัดกับคุณหมอแล้วนะครับว่าวันเสาร์นะเพราะว่าพรานบ้านก็มีภารกิจ นะครับมีภารกิจในการที่จะไป เข้าป่าขึ้นป่าขึ้นเขานะครับพรานบ้านก็ ไม่ได้อยู่นะครับต้องรอวันเสาร์อาทิตย์พอดีนะครับเพราะว่าถ้าเรากลับมาเนี่ยพรานบ้านก็ได้ดูแลน้องๆเต็มที่นะครับในการทำหมันให้น้องๆเราจะได้ดูแลเต็มที่นะครับ เพราะว่า เราทำหมันเสร็จนะครับเราก็ต้องให้ยาแก้อักเสบนะครับแล้วก็ดูแลแผลน้องๆนะ เพราะว่าทำหมันก็จะทำประมาณ หกเจ็ด ตัวนะครับหกตัวแต่ นะครับเราก็จะทำ น้องๆที่พรานบ้านเอามาจากป่านะครับ น้องขนุนน้องพยุงน้องมะลินะครับแล้วก็ปุกปุยตัวหนึ่ง นะครับส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่ของเจ้า ทัศนัยนะครับแล้วก็ลิลลี่นะครับลิลลี่ก็เป็นคู่เกิดนะเป็นคู่เกิดของเจ้าทัศนัยนะครับก็เป็นหกตัวพอดีนะพรานบ้านก็นัดคุณหมอเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นวันเสาร์วันเสาร์แล้วพรานบ้านก็จะมาทำให้ เด็กๆนะครับก็จะมาทำให้น้องๆวันเสาร์เรากลับจากป่ามาก่อนนะครับเพราะว่าพรานบ้านก็มีภารกิจนะภารกิจเยอะนะครับก็วันนี้เดี๋ยวก็ จะไปปฏิบัติภารกิจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวพรานบ้านให้อาหารเด็กๆก่อน นะครับเพราะว่าก็จะเอาไปด้วยบางตัวนะครับบางตัวที่ นะครับที่เดินเวลาเดินตามถนนแล้วเขารู้จักนะเขาไม่เขารู้จักรถนะครับเพราะว่าเขาตามพรานบ้านบ่อยนะครับก็จะมีเจ้าจิ๊กกระดือยนะครับเจ้ายาวอย่างนี้บัวบานอย่างนี้นะครับเราจะเอาไปไม่เยอะเอาจะไปสักสามสี่ตัวนะครับเวลาเข้าป่าเพราะว่าน้องๆก็จะได้เวลาเราไปปฏิบัติภารกิจน้องๆก็จะอยู่ในที่พักของเรานะไม่มาด้วยนะครับประมาณนี้เพราะว่าทำไมเขารู้เรื่องแล้วนะครับเขาเคยไปกับเราแล้ว นะไปบ่อยนะครับเขารู้จักรถว่ารถมาเขาจะหลบยังไงประมาณนี้นะครับให้อยู่ข้างข้างถนนเขาก็อยู่นะตัวไหนที่เคยตาม แต่ถ้าตัวไหนที่ไม่เคยตามนี่จะวิ่งมั่วนะครับเราก็จะไม่เอาไปด้วยนะครับประมาณนี้ นะส่วนมากเราก็เอาไปแค่ตัวสองตัวนะครับเอาตัวที่เก่งๆนะตัวที่เก่งๆตัวที่มีความสามารถนะเพราะว่าเราฝึก อยู่กับเขามานานแล้วก็ฝึกเขาด้วยนะครับเวลาไปป่าเวลาเดินตามถนนเขาก็จะเดินตามข้างทางเดินเดินตามข้างถนนนะครับเห็นรถมาเขาเขาก็จะรู้หลบประมาณนี้นะครับแต่ถ้าตัวไหนที่ไม่เคยไป นะตัวไหนที่ไม่เคยไปด้วยกับพวกเราก็อันตรายนะครับน้องๆ ก็เดี๋ยวพรานบ้านก็จะได้ไปปฏิบัติภารกิจก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาทำหมันให้น้องๆนะครับก็โทรนัดกับคุณหมอเรียบร้อยนะครับก็เป็นคุณหมอคนเดิมนะครับคนเดิมที่เคยมาทำให้น้องๆนะครับก็ รอบที่แล้วนะครับครั้งที่หนึ่งที่เราทำนะครับก็ถือว่า ผ่านไปด้วยดีนะครับถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับน้องๆก็แข็งแรงสมบูรณ์ทุกตัว นะครับที่เราทำหมันให้รอบก่อน นะรอบนี้ก็อีกรอบนึงนะครับรอบนี้ก็น่าจะ หมดพอดีนะครับในการทำหมัน <laughs> เพราะว่าน้องๆไม่ ไม่ให้มีลูกอีกแล้วนะครับก็เราก็ทำไปเยอะแล้วนะครับเพราะว่าปลูกปุยนะครับปลูกปุยกับขนุนพยุงนะครับที่นอนอยู่ข้างหลังนี้ อันนี้ก็เพิ่งโตนะครับเพิ่งโตก็ได้ประมาณ หกเจ็ด เดือนนะครับเราเอามาก็ช่วงเดือนสิงหา นะสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะครับแล้วเขาเขาเกิดก่อนอีกประมาณเดือนสองเดือนนะครับก็น่าจะ โตแล้ว นะครับก็พอดีทำได้นะครับและอายุก็เกินหกเดือนแล้วนะครับเดี๋ยวพรานบ้านก็จะนัดคุณหมอเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นวันเสาร์นะวันเสาร์เดี๋ยวค่อยมาทำหมันให้น้องๆนะครับเพราะว่าพรานบ้านก็ ติดภารกิจนะครับมีภารกิจ ที่จะต้องทำเหมือนกันนะครับเราก็เลย นะเดี๋ยวก็ไปปฏิบัติภารกิจก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมา กลับมาดูแลน้องๆนะครับเราไม่อยู่ก็จะมีนะครับ อาจารย์อ้วนนะครับแล้วก็สิงห์เสียเส้นนะครับหัวหน้าวันนะน้องสามารถยังอยู่นะครับจ่าชาติทหารพรานก็ยังอยู่ นะครับใครที่ไม่ได้ไปปฏิบัติภารกิจนะครับก็อยู่เวลาเราไม่อยู่ก็มีนะครับเพื่อนๆพี่น้องๆของเรานะครับมาดูแลน้องๆแทนนะมาเอาอาหารให้เหมือนเดิมนะครับมาให้อาหารน้องๆ ตลอดนะครับแต่บางทีเขาก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับเพราะว่า เขาไม่ได้ลงคลิปนะครับแต่ว่าพรานบ้านนี้ก็ทำลงคลิปนะครับขอบคุณ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับทุกๆท่านที่สนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็น อาหารกระป๋องหัวอาหารนะครับหรือว่าข้าวแล้วก็พวก ที่ว่ามาซื้อเครื่องในไก่อะไรต่างๆนะครับวันนี้พรานบ้านก็ได้เครื่องในไก่นะครับได้เครื่องในไก่มาให้เด็กๆนะเดี๋ยวพรานบ้านเดี๋ยวจะชงก่อนนะครับวันนี้เดี๋ยวจะชงให้น้องก่อน ก็จะแบ่งเหมือนเดิมนะครับเนี่ยเป็นสองถาดนะแต่ว่า พรานบ้านวันนี้จะให้แต่ฝั่งนี้นะครับจะถ่ายลงแต่ฝั่งนี้จะฝั่งเดียวนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาเดี๋ยวก็ไปเตรียมตัวนะครับเพราะว่า โอ้ไม่มีอะไรกัน <laughs> เย็นนะครับ ตอนเย็นนะเดี๋ยวเราก็จะมีภารกิจกันนะครับมีภารกิจเล่นด่วนเดี๋ยวพรานบ้านจะได้ไปอาบน้ำเตรียมตัวนะครับการเตรียมตัวเข้าป่าเราก็ต้องเตรียม ผ้ายางพวกไฟฉายนะครับผ้ายางผ้าห่มเพราะว่าช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนบ่อยนะครับอากาศก็เปลี่ยนบ่อยนะครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนก็ตกนะครับเพราะว่าช่วงนี้พื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้นี้ฝนตกนะครับการเตรียมของเข้าป่าแล้วก็จะ เยอะหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นยากันยุงไฟฉายนะครับพวกเปลผ้าห่มนะผ้ากันฝนหรือว่าผ้ายางต่างๆนะครับเราก็ต้องเตรียมเข้าป่า ครับต้องเตรียม อาบน้ำอาบอะไรครับเตรียมของไปเพื่อที่จะเข้าไป ปฏิบัติภารกิจกันในป่านะครับ ก็น่าจะอยู่ หลายคืนนะครับผ่านบ้านก็น่าจะอยู่หลายคืนนะครับเดี๋ยวข้อเดี๋ยวค่อยได้กลับมานะครับเดี๋ยวก็มาดูแลน้องๆอีกนะครับเพราะว่าเราผ่านบ้านก็นัดคุณหมอแล้วนะครับ เดี๋ยววันเสาร์นะครับคุณหมอก็จะมาทำหมันให้น้องๆนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวให้อาหารเลยนะครับ เดี๋ยวก็ได้ไปนะครับเดี๋ยวไปภารกิจต่อ โอ้โหหม้อเลยนะครับ วันนี้ เอา โอ้ย เทเลยนะครับหม้อใหญ่มาก ใส่หม้อใหญ่ รอบนี้ได้กินได้กิน ยังร้อนๆอยู่เลยนะครับเพราะว่าเรา ใหม่ โอ้เยอะจริงๆเยอะจริงๆนะครับใส่เต็มหม้อเลยเราใส่หม้อใหญ่เดี๋ยว คนเลยทีนี้ใส่ถุงนะครับ วันนี้น้องแจ๋วก็ไม่มานะครับ พานสมใจก็เตรียมของนะครับว่าเราจะได้ออกไปปฏิบัติภารกิจ นะต่างคนก็ต่างไม่ว่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปซักเสื้อผ้านะครับชาร์จแบตโทรศัพท์โทรศัพท์นะครับหลายๆอย่าง นะเพื่อนเราก็บางคนก็ไม่มีเวลานะครับ ไม่ว่างอย่างนี้นะครับก็ไม่ว่ากันนะใครว่างก็ได้มาช่วย นะใครไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าน้องๆเรา ได้กินอยู่แล้วนะครับ นะเดี๋ยวพานบ้านก็ชงก่อนนะครับ โอ้ยังร้อนๆอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวบี้ก่อน อันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี นะที่สนับสนุนงบประมาณ ในการ ซื้ออาหารมาให้เด็กๆนะครับเราก็ได้เครื่องในไก่นะครับเดี๋ยว ถ้าได้ นะครับ ได้ไปตลาดอีกเดี๋ยวพานมากจะซื้อเป็นพวกเครื่องในหมูนะครับซื้อเครื่องในหมูมาให้เด็กๆนะครับก็มี ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งนะครับที่สนับสนุนที่จะมาซื้อหัวอาหารนะครับหัวอาหารอาหารกระป๋องนะครับแต่ว่าพานบ้านยังไม่ได้ไปซื้อนะครับเพราะว่าเรายังติดภารกิจอยู่นะเดี๋ยวกลับออกมาจากป่าก่อนนะครับหรือบางทีมีคนไปนะครับมีคนไป ตลาดมีคนไปมีธุระนะครับที่จะเข้าเมืองเราก็จะฝากนะครับฝากให้เขาซื้อมาให้ประมาณนี้นะเพราะว่า เดี๋ยวน้องๆเราจะไม่มีอาหารกินนะครับ เพราะเราเข้าป่าเนี่ยก็ได้หัวอาหารได้ให้ก็ยังดีนะครับแต่ข้าวก็ยังมีอยู่นะครับข้าวก็ยังเหลือนะครับพอให้น้องๆกินนะ ยังร้อนๆอยู่ เดี๋ยวบี้เครื่องในก่อนนะครับเพราะว่าเครื่องในไก่นี่มันเป็นพวงนะครับเราจะบี้ให้ละเอียด
บ้านแล้วครับท่าน
น้องๆจะได้กิน ได้กินเต็มอิ่มเลยนะครับโอ้
เวท โหดมันไล่ไก่แท้แล้วล่ะกูไม่กินแล้ว
มาอ่ะอ่ะถึงเลย
ไก่ดีกว่า
จะจึงเลยนะครับ
กูกินแล้วข้าวกูกินไก่ดีกว่า
ไปไล่ไก่แล้ว
พาบ้านว่า
ไก่เข้ามาใกล้ไม่ได้นะครับหวงหวงข้าว
เกียโรพาบ้านแล้ว กินไก่ดีกว่า
โหจึงเลย
อะไรไก่กินแค่เลย รถหน้าเห็นบ่ เฮ้ยนอนอยู่น่ะ
ยังจะได้ ตัวมาเป่ามาเป่าเฮ้ย
สารคาม
อ่าโอเคนะครับชงเรียบร้อยทีนี้
ถามเด้อ
เดี๋ยวจะแบ่งจะแบ่งนะครับ จะแบ่งไปให้ฝั่งนู้นด้วยอืม แบ่งก่อนนะครับ แต่ว่าพานบ้านจะแบ่งไว้นะครับแต่ไปให้เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่าเพื่อนๆเราไม่อยู่นะเราเวลาทำคลิปคนเดียวมันยากนะครับทั้งถือหม้อทั้งถือ ข้าวนะครับทั้งให้อาหารไปด้วยมันก็ ไปไม่ไหวนะครับเราผ่านบ้านก็เลยจะจะไม่ถ่ายนะครับ เดี๋ยวก็จะถ่ายแต่น้องๆที่อยู่ฝั่งนี้นะครับผ่านบ้านจะตั้งกล้องไว้นะครับแล้วก็เทให้ทีนี้ พออยู่คนเดียวนะครับคนอื่นก็ไปเตรียมของอยู่นะ เตรียมของ อาบน้ำอาบอะไรแต่งตัวนะครับเดี๋ยวได้ไปปฏิบัติภารกิจต่อนะครับ มีงานเข้ามานะครับเพราะว่าช่วงนี้ ช่วงนี้เหตุก็เกิดบ่อยนะครับ อันตรายนะช่วงนี้เหตุเกิดบ่อยมากๆนะครับ สองสามวันนี้ เหตุเกิดบ่อยนะพวกเราก็ ต้องระมัดระวังตัวนะครับการลาดตระเวนลาดตระเวนนะเดี๋ยวก็เตรียมของออกไป นะครับปฏิบัติภารกิจ โอเคนะครับเรียบร้อยเรียบร้อยวันนี้เดี๋ยวก็เอาให้เลยนะครับน้องๆรอเต็มเลย ไปลุยกันเลยนะครับชงแล้ว ดู โอ้โห นะครับครึ่งหม้อเลยเกือบเต็มหม้อนะครับเดี๋ยวเอาให้เด็กๆเลยครับทีนี้ ไป มามาเลยนะครับอยู่คนเดียววันนี้ ไม่อะไรเอาให้เลยครับเด็กๆของเรา เอา
รถหน้าอยู่ด้วยพระ รถหน้าอยู่อยู่ไหม
มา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  รัตนารัตนารัตนา เอาไปมันเลย พูดเรื่องข้างหลังพูด ก็นะครับวันนี้ผ่านบ้านก็ให้เรียบร้อยนะครับให้อาหารเรียบร้อย เอาไปฝั่งนู้นแต่ว่าผ่านบ้านไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่าไปคนเดียวนะครับไปคนเดียวผ่านบ้านก็เลย นะ ไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่าพานสมไทย ก็ไม่อยู่นะครับน้องแจ๋วก็ เตรียมของนะครับเตรียมของเนี่ยเราจะได้ไปปฏิบัติภารกิจกันนะครับก็เลยเร่งด่วนหน่อยนะให้อาหารเด็กๆวันนี้นะครับรีบเดี๋ยวต้องรีบเดี๋ยวพานบ้านก็ต้องไปเก็บของนะครับเก็บของเตรียมของเพื่อที่จะไปปฏิบัติภารกิจต่อนะครับปฏิบัติภารกิจต่อ เราเข้าป่านะครับเข้าป่าขึ้นป่าขึ้นเขานะครับอีก หลายวันนะครับเดี๋ยวค่อยได้กลับมาดูแลน้องๆอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็จะฝาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเราไว้
พรานบ้านบ้าน
นะครับ สำหรับน้องๆนะครับที่อยู่ นะก็ไม่เป็นไรนะครับอยู่ก็มีคนดูแลนะครับมีคนดูแลแทนอยู่แล้วนะน้องๆของเรา
ไงเฮ็ดอิหยัง
เดี๋ยวก็ให้เพื่อนๆเราดูแลรักษานะครับแต่ว่าการทำหมันนะครับการทำหมันให้น้องๆผ่านบ้านก็นัดคุณหมอแล้วนะครับก็จะเป็นวันเสาร์
รุ่นคอยอ่ะ กะเลาะคอยอ่ะ
นะครับวันเสาร์เรา ค่อยกลับมาจากป่าก่อนนะครับหลังจากที่ปฏิบัติภารกิจนะครับกลับมาจาก
บ่เหลืออิหยัง
กลับมาจากป่านะครับเดี๋ยวผ่านบ้านค่อยให้คุณหมอมาทำให้นะครับก็โทรนัดเรียบร้อยนะครับเนี่ยน้องๆของเรา ไม่ไปไหนนะครับสนิทสนิทมากๆกับพานบ้านๆนะครับ
กะเลาะคอยอ่ะ
<laughs> อยู่สนิทกันนะครับ เอาละเห่าคนมานะครับก็มี
ไม่
คนในหมู่บ้านนะครับมาดูอย่างนี้แหละครับเวลาที่เราอยู่กลางค่ำกลางคืนนะครับ
เฮ็ดอิหยังคืน
น้องๆก็ได้ เห่านะครับเห่าคนที่จะเข้ามานะครับ
ไม่ เห็นไหม ไม่อมเลย
เป็นเวรเป็นยามให้พวกเรา นะครับ
มา
เวลากลางค่ำกลางคืนเพราะน้องๆก็จะ
คอยได้ไง
เล่นอยู่ตรงนี้นะครับ นอนอยู่ข้างหลังนะครับนอนอยู่หน้าโบสถ์มั่งนะครับถ้าฝนไม่ตกน้องๆจะนอนหน้าโบสถ์นะครับแต่ถ้าฝนตก ถ้าฝนตกก็จะเข้ามานอนในร่มนะครับตรงที่เราเทพื้นเทอะไรให้น้องๆนะครับไม่ไปไหนนะก็ผ่านบ้านนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ทุกๆท่านนะครับที่สนับสนุนนะครับในการดูแลเด็กๆนะครับให้ไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นข้าวนะครับเป็นหม้อหุงข้าวต่างๆนะครับผ่านบ้านขอบคุณมากๆและก็นะครับในการทำหมันด้วยนะครับขอบคุณมากๆที่สนับสนุนงบประมาณนะครับในการทำหมันให้อาหารต่างๆนะครับซื้ออาหารอาหารกระป๋องนะครับหัวอาหารและก็ข้าวนะครับเพื่อที่จะเอามาให้เด็กๆนะครับดูแลเด็กๆนะครับผ่านบ้านเราเป็นคนดูแลนะครับเราเป็นคนดูแลน้องๆเราก็ภูมิใจนะครับเห็นน้องๆได้กินอิ่ม นะเห็นน้องๆเห็นเด็กๆของเราที่เราดูแลนะครับได้กินอิ่มนอนหลับสบายแล้วก็ภูมิใจนะครับดีใจกับ เด็กๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวพรานบ้านขออนุญาตนะครับขอตัวเดี๋ยวก็จะไปเตรียมของนะครับอาบน้ำเตรียมตัวเดี๋ยวก็ ไปปฏิบัติภารกิจต่อ นะครับก็ สุดท้ายนะครับก็ขอให้นะครับผู้ใหญ่ใจดี ทุกๆท่านนะครับ ในการให้ที่สนับสนุนนะครับพรานบ้านมาดูแลน้องๆนะครับก็ขอให้ นะครับ บุญ ที่ ทุกๆท่านนะครับที่มานะครับ ดูแลนะครับเด็กๆก็ขอให้ มี บุญที่ท่านส่งมาให้พวกเราก็ขอให้กลับคืนนะครับกลับคืนไปหา ทุกๆท่านนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะขอให้คุณพี่นะครับ ร่ำรวยร่ำรวยโชคหมานนะครับร่ำรวยร่ำรวยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะเด็กๆเด้ออวยพรให้นะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับ มีโชคมีลาภนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับมีเงินมีทองใช้นะครับ <laughs> นะเผื่อจะได้มาสนับสนุนพวกเราอีกน้องๆก็จะได้กินอิ่มนะครับผมก็สุดท้ายวันนี้ นะครับอวยพรให้ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับเดี๋ยวพานบ้านขออนุญาตนะครับขออนุญาตเดี๋ยวจะไปเตรียมตัวเพื่อที่จะไปปฏิบัติภารกิจต่อนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ นะครับหลังจากที่ให้อาหารเด็กๆเสร็จนะ วันนี้ก็มาปฏิบัติภารกิจกันต่อนะครับดูทีมงานของเราครับผม ลุย